สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกครั้งนะครับ กับช่องบ่าวเข้มระนองอยู่กับผมดีเด่นและก็พ่อเข้มนะครับ
ครับในวันนี้เราจะมาทำอุปกรณ์ที่ใช้ในการแก้ปัญหา เวลาเรา เติมน้ำนะครับในสายยางนะครับถ้าเราไม่เอามือจับเนี่ยมันจะไหลลงมาเราก็เลยประดิษฐ์ เครื่องมือที่จะช่วยในการจับสายยางไม่ให้หล่นจากกะละมังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำยังไง ครับอุปกรณ์นะครับ ก็มี
ไขควง
อุปกรณ์ปลายแหลมนะครับไว้เจาะรู แล้วก็สีเมจิกนะครับ
แปรง เมื่อกี้
เอาไว้เขียนนะครับ
แล้วก็เลื่อยตัดนะครับ
เลื่อยตัดครับ แล้วก็ครีมนะครับ
ครีมแล้วก็ไฟเช็ค
ไฟแช็ก เทียน
เทียน
ใบมีดนะครับเอาไว้เจาะเหมือนกัน ท่อนะครับ
ท่อ
ท่อก็ขนาดนี้นะครับ นี่ครับขนาดท่อ
PVC ท่อ PVC
1 ชิ้นนะครับ แล้วก็
ท่อใหญ่
อีกขนาดหนึ่งก็คือขนาดนี้นะครับ2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ผมจะใช้ สายไฟเก่านะครับ ลอกเฉพาะสายทองแดงนะครับแล้วก็หนังยางนะครับ
หนึ่งอย่าง
ขนาดท่อก็นี่นะครับก็ประมาณ 6 นิ้วนะครับ6 นิ้ว 1 อันนะครับ แล้วก็นี้ประมาณ4 นิ้วนะครับ แล้วนี้ประมาณ5 นิ้วนะครับ ความยาวของเขานะครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันครับ ขั้นตอนการทำนะครับ เราก็มาเอา ทองแดงในสายไฟก่อนนะครับ ลอกทองแดงมาก่อน ครับตอนนี้เราได้ทองแดงนะครับเดี๋ยวมาเอาใช้เป็นลวดแทนนะครับเอาไว้ พันอุปกรณ์ต่อไปนะครับ นี่นะครับ เอาเฉพาะลวดทองแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาใช้แทนลวดกันนะครับ จุดเทียนนะครับเดี๋ยวเรา เตรียมตัว ลนครับ ขั้นตอนแรกเราตัดแบ่งครึ่งก่อนนะครับ ตัดประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้ เลื่อยก็ได้นะครับแต่ผมจะใช้ ความร้อนในการตัดนะครับง่ายและเร็วดี ก็ลนเลยนะครับ ลนให้ร้อนแล้วก็ตัดตามขีดนะครับเดี๋ยวเวลาเราตัดเสร็จมาดูกันนะครับ นี่นะครับ เราตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาร์กจุดไว้ประมาณตรงกลางนะครับ เพื่อจะได้ เจาะท่อ PVC ตัวอื่นนะครับ มาร์กไว้ประมาณนี้นะครับ เว้นไว้ประมาณครึ่งนิ้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะกันครับ นี่นะครับ เจาะไว้100 ลวดครับ จากนั้นเราเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอา ลวดสายไฟร้อยเข้าไปนะครับ แล้วก็รัดเลยนะครับ รัดให้แน่น ผมใช้ ของที่มีนะครับ เป็นของเก่าที่มีทั้งหมดเลยนะครับ จะได้ไม่เปลือง ครับ เพื่อให้ ที่ยึดจับขอบได้แน่นและไม่ลื่นนะครับ เราก็จะทำการกรีดตรงนี้อีกครั้งนะครับ ข้างนี้ด้วยนะครับ กรีดไปเพื่อจะได้เอาสายยางหนังยางใส่เข้าไปนะครับ เวลามีการจับยึดขึ้นมาเนี่ย จะได้ไม่ลื่นนะครับ ครับ คราวนี้เราก็ใส่หนังยางไปนะครับ ใส่สัก 3-4 เส้นใส่ไปเลยครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ เอาหนังยางใส่ไปได้เลย ก็ นี่ผมก็หนังยางรัดด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีลวดก็ใช้ลวดรัดเลยนะครับ รัดสัก 2-3 อันจะได้แน่นๆนะครับ นี่นะครับ ครับ เรามาใช้งานจริงกันนะครับ จับเลยนะครับ ก็ใส่ไปเลย นี่นะครับ อุปกรณ์ที่ช่วยให้การ ใส่น้ำเป็นเรื่องง่ายนะครับ ผมใช้ยาง2เส้นตรงนี้ เอาไว้เบรกนะครับ เขาจะได้ไม่ลื่น ถ้าแบบนี้ก็คือจะไม่ลื่นนะครับ ส่วนท่อผมจะใช้ท่อใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่าเราจะใส่ท่อขนาดไหนก็ได้นะครับ มันก็จะง่าย ต่อการทำนะครับ เป็นไงบ้างครับ อุปกรณ์ช่วยจับท่อสายยางนะครับ หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์ และสามารถนำไปใช้และปรับปรุงได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมบ่าวเข้มระนอง ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็กดติดตาม กด Subscribe และกดไลค์ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ